เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เว็บไซต์อย่างเป็นทางการได้เปิดเผยว่านิยายเรื่อง
Fate/Apocrypha.
กำลังจะถูกมาสร้างเป็นอนิเมะฉายภายในปี 2017 นี้ เดิมทีมันคือโปรเจกต์ของเกมออนไลน์ของค่ายแท็บมูน แต่ต่อมาได้ถูกยกเลิกและนำมาเขียนเป็นไลท์โนเวลในซีรีส์ First Chance เขียนโดย ฮิงาชิเดะ ยูอิจิโร่ และวาดภาพประกอบโดย โคโนเอะ โอโตสึงะ โดยมี นาสึ คิโนโกะ กำหนดพล็อตเรื่องและองค์ประกอบต่างๆ รวมถึงช่วยกำกับดูแลภาพรวมของนิยาย เนื้อเรื่องกล่าวถึงโลกคู่ขนานที่สงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ได้หายไปจากเมืองฟุยุกิ ตั้งแต่ที่สงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่ 3 จบลง ทำให้ไม่เกิดสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งที่ 4 และที่ 5 แต่แล้วช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันกลับเกิดเหตุการณ์ในภาค First Night ก็ได้มีกลุ่มที่เรียกว่า ยุคมิเลเนียม ขโมยจอกศักดิ์สิทธิ์ไปจากสมาคมจอมเวท จนเกิดเป็นสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ครั้งใหญ่ขึ้นในเมืองทรีพลัส และได้แบ่งเซอร์แวนต์และมาสเตอร์ออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายดำและฝ่ายแดง